สวัสดีครับนักเรียน วันนี้คุณครูออยจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการใช้พจนานุกรมนะครับ ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนนะครับ ลุกไปหยิบพจนานุกรมของนักเรียนเอาไว้ข้างๆได้เลยนะครับ การใช้พจนานุกรมนะครับ องค์ประกอบของเขาก็จะมีอยู่หลายประการนะครับ เดี๋ยวนักเรียนไปดูอันแรกกันเลยนะครับ ในเรื่องของความหมายพจนานุกรม พจนานุกรมคือหนังสือที่รวบรวมคำศัพท์ตามลำดับอักษร พร้อมบอกรายละเอียดเกี่ยวกับการสะกดคำ การอ่านคำ ชนิดของคำ ประวัติของคำ และความหมายของคำ ประโยชน์จากการใช้พจนานุกรม เมื่อนักเรียนได้เรียนแล้ว นักเรียนจะได้ประโยชน์จากการใช้พจนานุกรมดังนี้นะครับ หนึ่ง บอกวิธีสะกดคำและคำอ่านที่ถูกต้อง สอง บอกความหมายของคำ สาม บอกที่มา ประวัติ และชนิดของคำโดยใช้อักษรย่อ สี่ บอกลักษณะของคำที่ใช้เฉพาะแห่ง เรียงลำดับคำในพจนานุกรม เรียงได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง เรียงตามพยัญชนะ เรียงตามรูปกอไก่ถึงฮอนกฮูก โดยมีรอรึ รือ ลำดับไว้หลังรอเรือ และลึ ลือ ลำดับไว้หลังลอลิงครับ เรียงตามสระ ตามรูปเลยนะครับ เรียงตามวรรณยุกต์ เอกโทตรีจัตวาครับ วิธีค้นหาความหมายของคำ หนึ่ง เปิดพจนานุกรมไปยังหมวดอักษรที่เป็นพยัญชนะต้นของคำที่ต้องการค้นหา สอง ทุกหมวดอักษรจะเรียงตามลำดับพยัญชนะ ทั้งที่เป็นตัวสะกด คำควบกล้ำ หรืออักษรนำ สาม คำที่ตามด้วยพยัญชนะจะมาก่อนคำที่ตามด้วยสระ สี่ คำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์จะมาก่อนคำที่มีรูปวรรณยุกต์ ห้า คำที่เป็นนามย่อยจะเรียงไว้ตามหมวดอักษร หก คำลูกของคำตั้งจะต้องเปิดหาที่คำตั้ง เจ็ด คำที่มีไม้ไต่คู้จะมาก่อนคำที่มีรูปวรรณยุกต์ อักษรย่อและคำย่อในพจนานุกรม มีดังนี้นะครับ หนึ่ง อักษรย่อบทนิยาม จะบอกชนิดของคำตามหลักไวยากรณ์ สอง อักษรย่อในวงเล็บท้ายบทนิยามจะบอกที่มาของคำ สาม คำย่อในวงเล็บจะบอกลักษณะของคำที่ใช้เฉพาะแห่ง เพื่อความเข้าใจในอักษรย่อ คุณครูเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ อักษรย่อในวงเล็บท้ายบทนิยาม บอกที่มาของคำก็คือ ขอไข่จุด มาจากภาษาเขมร จอจานจุด มาจากภาษาจีน ชอช้างจุด มาจากภาษาชวา ยอหญิงจุด มาจากภาษายวน ยิจุด มาจากภาษาญี่ปุ่น ตอเต่าจุด มาจากภาษาตะเลง บอใบไม้จุด มาจากภาษาเบงกาลี ปอปลาจุด มาจากภาษาบาลี ฝอฝาจุด มาจากภาษาฝรั่งเศส มอม้าจุด มาจากภาษามลายู ลอลิงจุด มาจากภาษาละติน สอเสือจุด มาจากภาษาสันสกฤต ออ่างจุด มาจากภาษาอังกฤษ ฮอนกฮูกจุด มาจากภาษาฮินดี สอง อักษรย่อหน้าบทนิยาม บอกชนิดของคำตามหลักไวยากรณ์ก็คือ กอไก่จุด เป็นคำกริยา นอหนูจุด เป็นคำนาม นอหนูสระอิจุด เป็นคำนิบาต บอใบไม้จุด เป็นคำบุพบท วอแหวนจุด เป็นคำวิเศษณ์ สอเสือจุด เป็นคำสรรพนาม สันจุด เป็นคำสันธาน ออ่างจุด เป็นคำอุทาน สาม คำย่อในวงเล็บหน้าบทนิยาม บอกลักษณะของคำที่ใช้เฉพาะแห่งเช่น กฎ กฎตัวนี้เป็นคำที่ใช้ในกฎหมาย นั่นก็คือกอไก่ดอชฎา กลอน กลอนตัวนี้เป็นคำที่ใช้ในบทร้อยกรองเท่านั้น ดารา ดาราคำนี้เป็นคำที่ใช้ในดาราศาสตร์ แบบ คำที่ใช้เฉพาะในหนังสือ ไม่ใช่คำพูดทั่วไปเช่น กนก ลุก โบ คือคำโบราณ ปาก เป็นคำที่มาจากภาษาปาก ถิ่น คำที่มาภาษาเฉพาะถิ่นเช่นถิ่นปักใต้ คือคำที่เป็นภาษาถิ่นภาคใต้ ถิ่นพายัพ เป็นคำที่เป็นภาษาถิ่นพายัพ หรือถิ่นอีสาน เป็นคำที่มาจากภาษาถิ่นอีสาน ราชา คำที่ใช้ในราชาศัพท์ ถ้าไม่มีอธิบายเป็นอย่างอื่น ให้หมายความว่าใช้เฉพาะของเจ้านายเท่านั้นครับ วัน คำที่ใช้ในวรรณกรรม ไวย คำที่ใช้ในไวยากรณ์ สำ คำที่เป็นสำนวน โหร คำที่ใช้ในโหราศาสตร์ และอุตุ เป็นคำที่ใช้ในอุตุนิยมวิทยา เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ นักเรียนลองสังเกตเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่เป็นสีด้านบนนะครับ แล้วมีวงกลมๆอยู่ คุณครูได้อธิบายไว้ข้างล่างแล้วนะครับ ว่าเลขหนึ่งเนี่ยคือคำอ่านนะครับ เลขสองก็คือคำย่อในวงเล็บ บอกลักษณะของคำที่ใช้เฉพาะแห่ง เช่น โบราณ หรือสำนวนนั่นเองครับ สาม อักษรย่อบอกชนิดของคำตามหลักไวยากรณ์ เช่น คำนาม คำสรรพนาม สี่ ความหมายหรือบทนิยาม ห้า อักษรในวงเล็บบอกที่มาของคำ เช่น จีน ชวา เขมร หรือบาลี นักเรียนไปดูนะครับ ตัวอย่างที่คุณครูเอามาให้ อ่านว่าขยะ ขยะนะครับ เป็นคำย่อ บอก ในวงเล็บบอกลักษณะของคำที่ใช้เฉพาะแห่ง ก็คือเป็นแบบนะครับ แล้วก็เป็นคำนามก็คือนอนหนูจุดนะครับ บทนิยามของเขาหรือความหมายของเขานั้นก็คือ ความสิ้นไป ความเสื่อมไป โดยมากใช้ในคำสมาสเช่น ขยะธรรม ถ้าใช้โดดหรือเป็นคำท้ายสมาสเป็นคำว่าไข เช่น อายุไข ปอปาจุดก็คือภาษาบาลีนะครับเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ นักเรียนหาคำว่าค่าเจอไหมครับ คอระฆัง ไม้เอก สระอา กอไก่จุดคือคำอะไรครับนักเรียน คือคำกริยานะครับ บทนิยามหรือความหมาย หมายถึงทำให้ตาย ทำลายเสีย เช่น ฆ่ากลิ่นว่าทำลายกลิ่น มาดูแบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนเรียงลำดับคำตามพจนานุกรมนะครับ อันดับแรกเลย นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูสไลด์ที่คุณครูสอนว่าวิธีการเรียงลำดับตามพจนานุกรม เรียงได้อย่างไรนะครับ ให้นักเรียนทำลงในสมุดเลยนะครับ มีคำว่า กรมธรรม เชษฐา บุษบา สัง กฎหมาย ตะวัน โหวต อรัญ และวรรณคดี นักเรียนสามารถเรียงตำแหน่งใหม่ได้เลยนะครับ ตามลำดับพจนานุกรม แบบฝึกหัดที่สอง หาความหมายคำตามพจนานุกรม ให้นักเรียนเปิดพจนานุกรม แล้วบอกความหมายของคำที่ครูกำหนดให้นะครับ มีคำว่าคัน มีคำว่ามหา มีคำว่าวนิดา มีคำว่าสาโรธ และมีคำว่าโอรส